สวัสดีครับทุกคน เคยมีคำถามในใจกันไหมครับ เวลาเราเดินผ่านแผงพระเครื่อง หรือเห็นรูปหล่อพระภิกษุชราที่นั่งขัดสมาธิอย่างสงบนิ่ง เรามักจะได้ยินชื่อหนึ่งที่คุ้นหูคนไทยมาทุกยุคทุกสมัย นั่นคือ หลวงปู่ทวด เชื่อไหมครับว่า ถ้าถามคนไทยสิบคนว่ารู้จักหลวงปู่ทวดไหม เกือบทั้งสิบคนต้องตอบว่ารู้จัก แต่ถ้าถามลึกลงไปอีกนิดว่า แล้วหลวงปู่ทวดคือใคร ท่านมีชีวิตอยู่ในสมัยไหน เป็นคนยุคสุโขทัย อยุธยา หรือรัตนโกสินทร์ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเริ่มเกาหัวแล้วตอบว่า เออ ก็พระเกจิดังๆ สมัยก่อนไง วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปครับ เราจะไปไขปริศนานี้ด้วยกัน ไปดูว่าจากเด็กชายชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ชื่อว่าปู กลายมาเป็นสมเด็จเจ้าพระโคะ และเป็นหลวงปู่ทวดที่คนทั่วโลกนับถือได้อย่างไร เรื่องราวของท่านไม่ได้มีแค่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่มันแฝงไปด้วยประวัติศาสตร์ การเมือง และวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นที่น่าสนใจมากๆ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วกระโดดขึ้นเรือย้อนเวลาไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่คาบสมุทรสทิงพระจังหวัดสงขลาครับ ต้องย้อนกลับไปไกลมาก ไกลถึงสมัยอยุธยาตอนกลาง คาบเกี่ยวกับปลายรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชา จนถึงยุคของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ประมาณพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือบางตำราก็ว่ากันไปต่างๆ นานา แต่เอาเป็นว่ายุคนั้นแหละครับ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีครอบครัวทาสที่ยากจนมากครับ พ่อชื่อนายหู แม่ชื่อนางจัน ทั้งสองคนเป็นทาสในเรือนเบี้ยของเศรษฐีที่ชื่อว่าเศรษฐีปาน ชีวิตของทาสในสมัยนั้นลำบากนะครับ ต้องทำงานหนักแลกข้าวแลกที่ซุกหัวนอน แต่ถึงจะยากจนแค่ไหน นายหูกับนางจันก็เป็นคนดีมีศีลธรรม ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งวันหนึ่ง นางจันได้ให้กำเนิดลูกชาย หน้าตาน่ารักน่าชัง ผิวพรรณผ่องใสผิดกับเด็กชาวบ้านทั่วไป พ่อแม่ตั้งชื่อให้สั้นๆ ง่าย ๆ ว่าปู เด็กชายปูคนนี้แหละครับ ที่ต่อมาจะกลายเป็นตำนาน ปาฏิหาริย์ครั้งแรกเกิดขึ้นตอนที่เด็กชายปูยังเป็นทารกแบเบาะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า วันนั้นเป็นช่วงหน้านา พ่อแม่ก็ต้องออกไปเกี่ยวข้าว จะทิ้งลูกไว้บ้านก็ไม่ได้ ก็เลยต้องหอบลูกไปที่นาด้วย โดยผูกเปลผ้าขาวม้าแขวนไว้กับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งคือต้นเม่า ให้ลูกนอนหลับ แล้วตัวเองก็ลงไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวไปได้สักพัก พอกลับมาดูมื้อเที่ยง ภาพที่เห็นทำเอาหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่แทบหยุดเต้นครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ที่เปลของลูกน้อย มีงูจงอางใหญ่ยักษ์ใหญ่แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ขดพันรอบเปล ชูคอแผ่แม่เบี้ย ขู่ฟ่อฟ่ออยู่เหนือร่างของเด็กน้อย นายหูกับนางจันตกใจจนทำอะไรไม่ถูก จะเข้าไปช่วยลูกก็กลัวงูฉก จะวิ่งหนีก็ห่วงลูก เพื่อนบ้านที่มามุงดูก็ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่แล้วด้วยสัญชาตญาณความเชื่อของคนโบราณครับ เขาเชื่อว่างูใหญ่ขนาดนี้ ลักษณะสง่างามแบบนี้ไม่ใช่งูธรรมดาแน่ๆ แต่น่าจะเป็นงูเทพหรือพญางูที่มาเพื่อคุ้มครองเด็ก หรือมาแสดงนิมิตอะไรบางอย่าง คิดได้ดังนั้น แทนที่จะเอาไม้ไปไล่ตี พ่อแม่กลับหาดอกไม้ธูปเทียน เข้าตอกดอกไม้มาจุดบูชา แล้วกราบไหว้อ้อนวอนว่า ท่านพญางูเจ้าขา อย่าทำร้ายลูกน้อยเลย ขอให้คุ้มครองลูกด้วยเถิด เชื่อไหมครับ พออธิษฐานจบ งูจงอางยักษ์ตัวนั้นก็ค่อยๆ คลายตัวออกจากเปล แล้วเลื้อยหายไปในป่าอย่างสงบ แต่ก่อนจะไปเจ้างูจงอางยักษ์ตัวนั้น ได้คายวัตถุบางอย่างทิ้งไว้บนอกของเด็กชายปู่ พ่อแม่รีบวิ่งเข้าไปดู ปรากฏว่าลูกน้อยยังนอนหลับปุ๋ย และบนอกของเด็กชาย มีดวงแก้วใสแวววาว ส่องประกายระยิบระยับวางอยู่ครับ นั่นคือลูกแก้ววิเศษที่กลายเป็นของคู่บารมีของท่านตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของลูกแก้วงูจงอางนี่ดังไปทั่วหมู่บ้านเลยครับ จนไปเข้าหูเจ้านายของพวกเขา นั่นคือเศรษฐีปาน เศรษฐีปานคนนี้พอรู้ข่าวว่าทาสในเรือนได้ของดี ก็เกิดความโลภครับ คิดในใจว่าทาสก็คือทาสของที่ทาสได้มาก็ต้องเป็นของนายเงินสิ ว่าแล้วก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ไปบังคับแย่งเอาลูกแก้วดวงนั้นมาจากพ่อแม่ของเด็กชายปู นายหูกับนางจันก็จำใจต้องให้ไปครับ เพราะขัดขืนไม่ได้ เศรษฐีปานดีใจมาก เอาลูกแก้วไปเก็บไว้ในหีบสมบัติ กะว่าจะรวยยิ่งขึ้นไปอีก แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรครับ ตั้งแต่เศรษฐีปานได้ลูกแก้วมา ที่บ้านก็เกิดเรื่องร้ายๆไม่หยุดหย่อน คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย กิจการค้าขายที่เคยดีก็เริ่มเจ๊ง ทรัพย์สินเสียหาย วัวควายล้มตาย เหมือนมีอาถรรพ์บางอย่าง เศรษฐีปานเริ่มเอะใจครับ หรือจะเป็นเพราะไอ้ลูกแก้วบ้านั่น คืนหนึ่ง เศรษฐีปานฝันเห็นชายชราหน้าเกรงขาม มาชี้หน้าด่าว่า เอ็งไม่มีบุญบารมีพอที่จะครอบครองของสิ่งนี้ รีบเอาไปคืนเจ้าของซะ ไม่งั้นจะฉิบหายวายวอดกว่านี้ ตื่นเช้ามาเศรษฐีปานเหงื่อท่วมตัว รีบหยิบลูกแก้ววิ่งแจ้นเอาไปคืนให้นายหูกับนางจันทันที พร้อมกับบอกว่า เอาคืนไปเลย ข้าไม่เอาแล้ว แถมข้าจะยกหนี้สินทั้งหมด และปลดปล่อยพวกเอ็งให้เป็นไท ไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไปแล้ว เห็นไหมครับ บารมีของเด็กชายปูช่วยให้พ่อแม่พ้นจากความเป็นทาสตั้งแต่ยังเล็กๆ นี่คือปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของครอบครัวนี้ไปตลอดกาลครับ เมื่อเด็กชายปูโตขึ้น อายุได้ประมาณเจ็ดขวบ พ่อแม่ก็ทำตามธรรมเนียมไทยโบราณครับ คือฝากลูกเข้าวัดเพื่อให้ได้เรียนหนังสือ เพราะสมัยก่อนโรงเรียนคือวัด ครูคือพระ เด็กชายปูไปเป็นเด็กวัดอยู่กับท่านสมภารจวง ที่วัดกุดีหลวง หรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน เด็กชายคนนี้ฉายแววอัจฉริยะตั้งแต่เด็กครับ ท่านสมภารสอนอะไร ปูจำได้หมด เรียนรู้หนังสือขอม หนังสือไทย พระธรรมวินัยได้รวดเร็วมาก จนท่านสมภารออกปากชมว่า เจ้าเด็กคนนี้มีปัญญาดั่งยอดมนุษย์ พออายุครบ สิบห้า ปี ก็บวชเป็นสามเณรและเริ่มออกเดินทางไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น จากวัดในหมู่บ้าน ไปสู่วัดในเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งสมัยนั้นถือเป็นศูนย์กลางความเจริญทางภาคใต้ สามเณรปู หรือต่อมาคือพระภิกษุปู ฉายา ราม ศึกษาพระธรรมจนแตกฉาน จนอาจารย์ที่สอนบอกว่า ความรู้ที่นี่หมดแล้ว ถ้าเธออยากเรียนต่อ เธอต้องไปที่เมืองหลวง กรุงศรีอยุธยา นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะสร้างตำนาน เหยียบน้ำทะเลจืด การเดินทางจากนครศรีธรรมราชไปอยุธยาในสมัยนั้น ไม่ได้นั่งเครื่องบินชั่วโมงเดียวถึงนะครับ แต่ต้องนั่งเรือสำเภาล่องผ่านอ่าวไทย ใช้เวลาเป็นเดือนๆ พระภิกษุปูในวัยหนุ่มฉกรรจ์ได้ขอโดยสารไปกับเรือสำเภาของพ่อค้า เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองหลวง แต่แล้วระหว่างที่เรือแล่นมาถึงบริเวณจังหวัดชุมพร หรือประจวบคีรีขันธ์ เกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำครับ กัปตันเรือต้องรีบลดใบเรือแล้วทิ้งสมอ จอดลอยลำอยู่กลางทะเล เพื่อรอให้พายุสงบ แต่พายุมันไม่ยอมสงบง่ายๆสิครับ มันพัดติดต่อกันถึง เจ็ด วัน เจ็ด คืน ปัญหาใหญ่ที่ตามมาไม่ใช่คลื่นลม แต่คือน้ำจืดครับ เสบียงน้ำจืดบนเรือหมดเกลี้ยง คนบนเรือนับร้อยชีวิต เริ่มหิวน้ำ คอแห้งผาก ร่างกายอ่อนแรง ความกลัวเริ่มครอบงำ และเมื่อคนเรากลัว ลูกเรือและพ่อค้าเริ่มซุบซิบกันครับ เฮ้ย เราเดินเรือมาเป็นสิบปี ไม่เคยเจอพายุบ้าคลั่งขนาดนี้ หรือจะเป็นเพราะไอ้พระรูปนั้นที่ขึ้นเรือมาด้วย ท่านเป็นตัวซวยหรือเปล่า ความเชื่อผิดๆเริ่มลุกลาม จนกัปตันเรือตัดสินใจอย่างโหดร้ายครับ นิมนต์ท่านลงไปอยู่เรือเล็กเถอะครับ แล้วพายออกไปซะ ไม่งั้นพวกเราตายกันหมดแน่ คิดดูสิครับ ไล่พระลงเรือเล็กกลางทะเลที่เพิ่งสงบพายุ มันคือการส่งไปตายชัดๆ พระภิกษุปูท่านไม่ได้โกรธเคืองครับ ท่านวางจิตนิ่งสงบ แล้วถามโยมว่า พวกโยมอยากได้น้ำจืดกันใช่ไหม ว่าแล้วท่านก็เดินไปที่กาบเรือ หย่อนเท้าข้างซ้ายลงไปในน้ำทะเล แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา หากแม้ว่าจะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ขอให้น้ำทะเลบริเวณที่เท้าข้าพเจ้าเหยียบลงไปนี้ จงกลายเป็นน้ำจืด เพื่อให้เพื่อนมนุษย์ได้ดื่มกินเถิด ทันทีที่เท้าท่านแตะผิวน้ำ ท่านบอกให้ลูกเรือลองตักน้ำตรงนั้นขึ้นมาชิม ลูกเรือคนหนึ่งกล้ากล้ากลัวกลัวตักน้ำขึ้นมาจิบ ดวงตาเบิกโพลง ตะโกนลั่นเรือว่า เฮ้ย น้ำจืด น้ำจืดจริง ๆ ด้วยเว้ย คนทั้งเรือแตกตื่น รีบเอากระป๋อง ถังกะละมัง มาตักน้ำตรงบริเวณเท้าของท่าน พอลองชิมดู มันคือน้ำจืดสนิท รสชาติชื่นใจ ท่ามกลางทะเลเค็มๆ กัปตันเรือและลูกเรือที่เคยคิดจะไล่ท่าน แทบจะกราบกรานขอขมากันไม่ทัน นี่คือปาฏิหาริย์ที่ทำให้ท่านได้รับการยอมรับนับถือ ตั้งแต่ยังไม่ถึงอยุธยาครับ เกร็ดเสริมนะครับ ปัจจุบันที่เกาะนุ้ยนอก จังหวัดนครศรีธรรมราช มีบ่อน้ำจืดกลางทะเล ที่เชื่อกันว่าเป็นจุดที่ท่านแสดงปาฏิหาริย์นี้ เวลาน้ำขึ้นน้ำจะท่วมมิด แต่เวลาน้ำลงจะเห็นเป็นบ่อน้ำจืด ชาวบ้านเชื่อกันมากครับ เมื่อมาถึงกรุงศรีอยุธยา พระภิกษุปู หรือตอนนี้ท่านได้ฉายาว่าพระมหาปู ก็ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดราชานุวาสหรือวัดแค ตั้งใจศึกษาพระธรรมเงียบๆ แต่โชคชะตาไม่ยอมให้ท่านเงียบครับ เพราะบ้านเมืองกำลังเจอกับวิกฤตทางการทูต เรื่องมีอยู่ว่าพระเจ้าแผ่นดินแห่งเมืองลังกา หรือศรีลังกา ซึ่งเป็นเมืองพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรือง ต้องการจะทดสอบภูมิปัญญาของพระสงฆ์ในสยาม ว่าเก่งจริงสมคำร่ำลือไหม พระเจ้ากรุงลังกาจึงส่งทูตเจ็ดคน เดินทางมาที่อยุธยา พร้อมกับนำปริศนาธรรมมาท้าดวล เดิมพันครั้งนี้สูงมากครับ ถ้าอยุธยาแก้ปริศนาไม่ได้ ต้องตกเป็นเมืองขึ้นทางวัฒนธรรม หรือต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้ลังกา ปริศนานั้นคือ เมล็ดทองคำขนาดเล็กเท่าใบมะขามจำนวน แปดหมื่นสี่พัน เมล็ด ทูตลังกาเทเมล็ดทองคำกองเบ้อเร่อลงต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเอกทศรสแล้วบอกว่า ในกองนี้คือตัวอักษรภาษาบาลีที่เรียงกันเป็นพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ขอให้พระสงฆ์ในอยุธยาช่วยเรียงเมล็ดทองคำพวกนี้ให้เป็นประโยคที่ถูกต้องตามพระไตรปิฎกในเจ็ดวัน ถ้าทำไม่ได้ สยามแพ้ พระเจ้าเอกทศรสเครียดหนักเลยครับ สั่งระดมพระราชาคณะ พระมหาเปรียญทั้งหลายในอยุธยามาช่วยกันเรียง ผ่านไปหนึ่งวัน สองวัน สามวัน ไม่มีใครทำได้ครับ เพราะมันเล็กมากและตัวอักษรมันสลับมั่วไปหมด เหมือนจิ๊กซอว์ล้านชิ้นที่ไม่มีรูปต้นแบบ จนกระทั่งคืนวันที่หก พระเจ้าเอกทศรสทรงพระสุบิน หรือฝัน ว่ามีช้างเผือกเชือกหนึ่ง ร้องเสียงดังกึกก้องมาจากทางทิศตะวันตก แล้วเดินเข้ามาในพระบรมมหาราชวัง โหรหลวงทำนายว่าจะมีพระอริยสงฆ์ผู้มีบุญบารมีจากทิศตะวันตกมาช่วยกู้หน้าแผ่นดิน ทหารออกตามหาแทบพลิกแผ่นดินครับ จนไปเจอพระมหาปูที่วัดแค ซึ่งท่านมาจากภาคใต้ ซึ่งเป็นทิศที่ช้างเผือกมา พอทราบเรื่องท่านก็รับนิมนต์เข้ามาในวังทันที ในท้องพระโรงที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด พระมหาปูเดินเข้ามาด้วยท่าทีสงบ ทูตลังกาเห็นพระหนุ่มหน้าตาบ้านนอก ก็แอบหัวเราะเยาะ พระบ้านนอกแบบนี้นะเหรอ จะมาแก้ปริศนาที่พระสังฆราชยังแก้ไม่ได้ พระมหาปูไม่สนใจคำค่อนขอด ท่านก้มลงกราบพระรัตนตรัย แล้วเริ่มเพ่งจิตพิจารณากองเมล็ดทองคำ จากนั้นท่านก็เริ่มเรียง มือของท่านหยิบเมล็ดทองคำวางเรียงกันอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เหมือนท่านมองเห็นภาพที่ซ่อนอยู่ ท่านเรียงพระอภิธรรมไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ท่านหยุดชะงัก ท่านหันไปถามทูตลังกาว่า ท่านทูต ดูเหมือนเมล็ดทองคำจะหายไปเจ็ดเมล็ดนะ ทูตลังกาหน้าซีดเผือดครับ จะเป็นไปได้ยังไง พวกข้าพเจ้านับมาดีแล้ว พระมหาปูยิ้มแล้วบอกว่า ตัวอักษรที่หายไปคือ สัง วิ ทา ปุ กะ ยะ ปะ หัวใจพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ถ้าไม่มีเจ็ดตัวนี้ก็เรียงต่อไม่ได้ ท่านลองค้นดูในย่ามของท่านสิ ทูตลังการีค้นดูในย่าม ปรากฏว่ามีเมล็ดทองคำเจ็ดเมล็ดหลงอยู่จริงๆ วินาทีนั้น ทูตลังกาทั้งเจ็ดคนก้มลงกราบแทบเท้าพระมหาปูทันที ยอมรับในความพ่ายแพ้และศรัทธาในปัญญาบารมีของท่าน พระเจ้าเอกาทศรสดีพระทัยมาก ประกาศชัยชนะกึกก้อง ท่านเสนอจะมอบยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองมหาศาลให้ แต่พระมหาปูปฏิเสธลาภยศทั้งปวง ขอเพียงแค่ ขอให้พระองค์ทรงบำรุงพระพุทธศาสนา และดูแลไพร่ฟ้าประชาชนให้ร่มเย็นเป็นสุขก็พอ แต่ด้วยความดีความชอบอันยิ่งใหญ่ พระองค์จึงถวายสมณศักดิ์เป็น พระราชมุนีสามี รามคุณูปมาจารย์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงมากในสมัยนั้นครับ หลังจากรับราชการงานสงฆ์อยู่ในกรุงศรีอยุธยาอยู่หลายปี จนบ้านเมืองสงบสุข หลวงปู่ทวดก็เริ่มคิดถึงบ้านเกิด ท่านจึงกราบทูลลาพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเดินทางกลับลงใต้ การกลับมาครั้งนี้ ท่านไม่ได้กลับมาในฐานะลูกทาสอีกแล้ว แต่กลับมาในฐานะพระอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อบูรณะวัดวาอารามที่ชำรุดทรุดโทรม หนึ่งในนั้นคือ วัดพะโคะที่สถิงพระบ้านเกิดของท่าน ซึ่งตอนนั้นถูกโจรสลัดทำลายจนเสียหาย ท่านก็ระดมชาวบ้านมาช่วยกันสร้างจนกลับมารุ่งเรือง แต่ตำนานที่สำคัญที่สุดคือการสร้างวัดช้างให้ที่จังหวัดปัตตานีครับ เรื่องเล่าว่าท่านธุดงค์มาถึงป่าทึบแห่งหนึ่ง ท่านหยุดพักปักกลดแล้วนั่งสมาธิ ในนิมิตท่านเห็นช้างมงคลเชือกหนึ่งส่งเสียงร้องก้องป่า บริเวณที่ช้างร้องนั้นมีแสงสว่างพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ท่านจึงรู้ว่าที่ตรงนี้แหละคือที่ศักดิ์สิทธิ์เหมาะแก่การสร้างวัด ท่านจึงชักชวนชาวบ้านและลูกศิษย์ช่วยกันแผวถางป่าและสร้างวัดขึ้นมา ตั้งชื่อว่าวัดช้างให้ แปลว่าช้างร้องไห้หรือช้างส่งเสียง และวัดนี้เองครับ ที่กลายเป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของท่านในวาระสุดท้าย ช่วงบั้นปลายชีวิตของหลวงปู่ทวดเต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับครับ ตำนานเล่าว่า วันหนึ่งมีสามเณรน้อยองค์หนึ่ง ถือดอกไม้ทิพย์หรือดอกมณฑา เดินถามหาพระภิกษุผู้มีบุญญาธิการ ชาวบ้านก็ชี้ให้ไปหาหลวงปู่ทวดที่กุฏิ พอสามเณรเข้าไปพบหลวงปู่ทวด ก็ก้มกราบแล้วถวายดอกไม้ หลวงปู่ทวดรับดอกไม้แล้วยิ้ม เหมือนท่านรู้ว่าถึงเวลาแล้ว คืนนั้นชาวบ้านเห็นแสงสว่างดวงใหญ่ลอยออกจากกุฏิของหลวงปู่ทวด หายลับไปในท้องฟ้า พอรุ่งเช้า ชาวบ้านเข้าไปดูในกุฏิไม่พบร่างของท่านครับ ท่านหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า บางตำนานก็บอกว่าท่านละสังขารที่วัดช้างให้ แล้วร่างของท่านก็กลายเป็นหิน หรือดวงจิตท่านหลุดพ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต เพื่อรอเวลาที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตการ ตามความเชื่อของชาวบ้านที่นับถือท่านว่าเป็นพระโพธิสัตว์ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเรียกท่านว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และทำไมท่านถึงเป็นตำนานที่ไม่มีวันตาย ถึงแม้ตัวท่านจะจากไปหลายร้อยปี แต่ชื่อเสียงของท่านกลับมาดังกึกก้องอีกครั้งในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีนั้นท่านอาจารย์ทิม เจ้าอาวาสวัดช้างให้ ฝันเห็นหลวงปู่ทวดมาบอกให้สร้างพระเครื่อง เพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนไว้คุ้มครองตัว ท่านอาจารย์ทิมจึงรวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ดินดำ กากยายักษ์ และว่าน หนึ่งร้อยแปด ชนิด มาสร้างเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ครับ เพราะคนที่ได้รับพระรุ่นนี้ไป ต่างเจอประสบการณ์ปาฏิหาริย์มากมาย โดยเฉพาะเรื่องแคล้วคลาด รถคว่ำพังยับเยิน แต่คนขับที่มีพระหลวงปู่ทวดแค่ถลอก โดนยิงแต่กระสุนด้าน ตกตึกแต่ไม่ตาย จนมีคำกล่าวในวงการพระเครื่องว่า แขวนพระหลวงปู่ทวดแล้วไม่ตายโหง คำนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ แต่มันมาจากสถิติข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นับไม่ถ้วน ที่ผู้รอดชีวิตมักจะมีหลวงปู่ทวดห้อยคอทำให้พระหลวงปู่ทวดกลายเป็นจักรพรรดิแห่งนิรันตราย ที่คนไทยต้องมีติดรถติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจ เรื่องราวของหลวงปู่ทวดไม่ได้มีแค่เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหยียบน้ำทะเลจืด หรือเรื่องพระเครื่องราคาหลักล้านนะครับ แต่แก่นแท้ของเรื่องนี้คือการทำความดีครับ ท่านสอนให้เรารู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่ ดังที่ท่านช่วยพ่อแม่ให้พ้นจากความเป็นทาส ท่านสอนให้เราใฝ่รู้ใฝ่เรียน ดังที่ท่านเพียรศึกษาจนแตกฉาน และท่านสอนให้เราเสียสละเพื่อส่วนรวม ดังที่ท่านช่วยกู้หน้าบ้านเมือง ไม่ว่าท่านจะมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์แบบไหน หรือปาฏิหาริย์เหล่านั้นจะพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือศรัทธาที่ท่านได้สร้างไว้ ได้หลอมรวมจิตใจคนไทยให้ยึดมั่นในความดีมาตลอดหลายร้อยปี สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับคำตอบแล้วนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดคือใคร และทำไมท่านถึงเป็นอมตะในหัวใจคนไทย ถ้าชอบเรื่องเล่าสไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทต่อไป สวัสดีครับ